วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นขวดออสเตรเลีย ต้นนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Brachychiton rupestris เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย เป็นต้นไม้ที่มีความโดดเด่นสวยงามสะดุดตาไม่ว่าจะเป็นลำต้นที่มีทรงคล้ายขวด ทรงใบเป็นพุ่ม มีลักษณะแหลมเรียวเล็ก เป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบค่ะ ต้นขวดออสเตรเลีย หรือต้น Botton tree เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย ทนแล้ง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบเมืองไทย เราสามารถปลูกต้นขวดออสเตรเลียได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ วิธีการดูแลก็ง่ายมากๆค่ะสำหรับพื้นที่ราบลุ่มนะคะ แนะนำให้ปลูกแบบยกโคกเหมือนทุเรียนค่ะ เพราะต้นขวดออสเตรเลียไม่ชอบให้น้ำขังรากของเขาค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจอยากปลูกทางสวนของเรามีทั้งต้นกล้าไม้ล้อมจำหน่ายนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ search Google มาได้เลย Happy baobab Garden ลุงโจ๊ด Baobab 8ริ้ว มีต้นไม้แปลกนำเข้าหลากหลายชนิดตั้งแต่ต้นกล้าจนถึงไม้ล้อมเลยค่ะ หากท่านใดไม่สะดวกมาหน้าสวนสามารถให้เราจัดส่งแบบออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะสำหรับต้นไม้ที่จัดส่งแบบออนไลน์ทางสวนมีการรับประกันแตกหักตายเสียหาย สามารถเคลมให้ใหม่ได้ทุกต้นเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าหรือเพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ